Geometry หรือเรขาคณิตนั้น ว่าด้วยการคำนวณรูปทรงต่างๆ ความรู้ทางเรขาคณิตได้ถูกนำไปใช้ในงานหลากหลาย และเรามักเห็นมันในปัญหาเชาวน์และคำถามวัดทักษะการคิดวิเคราะห์ ที่น่าสนใจก็คือ คนจำนวนไม่น้อยที่บอกว่าเรขาคณิตนั้นยาก ให้เหตุผลว่าเพราะเรขาคณิตมีสูตรและสมการให้จำเยอะมาก ในทางกลับกัน คนที่บอกว่าเรขาคณิตง่าย อาจจะบอกว่าเรขาคณิตเป็นคณิตศาสตร์ที่แทบไม่ต้องจำอะไร ใช่แล้วครับ อันที่จริงในเรขาคณิตนั้น มีสมการที่เราต้องจำน้อยมาก ถ้าไม่นับพวกสูตรลับเพื่อให้คำนวณได้อย่างรวดเร็ว เรขาคณิตไม่ใช่คณิตศาสตร์ที่อาศัยความจำ แต่อาศัยการมองและจินตนาการจากภาพต่างหาก ในคลิปนี้เราจะไปรู้จักกับเรขาคณิตแบบไม่จำสูตร ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ อันที่จริงจะบอกว่าไม่ต้องจำสมการเลยก็คงจะไม่ได้ เพราะมันมีสมการพื้นฐานประมาณ 2-3 ตัวที่เราต้องรู้ หนึ่งในนั้นและเป็นที่สำคัญที่สุดก็คือทฤษฎีบทปีทาโกรัสที่ว่าด้วยการหาด้านตรงข้ามมุมฉาก ว่ากันว่าทฤษฎีนี้อาจจะถูกคิดค้นขึ้นมาตั้งแต่ 16 ถึง 20 ศตวรรษก่อนคริสตกาล นานกว่าพันปีก่อนยุคของปีทาโกรัสผู้ได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งตัวเลข นี่เป็นสมการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสมการหนึ่งในทางคณิตศาสตร์ โดยเป็นกุญแจไปสู่การค้นพบมากมายของมนุษยชาติ ในทางเรขาคณิต ทฤษฎีบทปีทาโกรัสนั้นอยู่บนรูปทรงเกือบทั้งสิ้นเลยก็ว่าได้ และนี่คือสมการหลักที่เราจะใช้วิเคราะห์หาพื้นที่รูปทรงที่เป็นทรงเหลี่ยมทั้งหมด ที่จะเห็นในคลิปนี้ คณิตศาสตร์พื้นฐานอีกอันที่เป็นประโยชน์อย่างมากต่อเรขาคณิตก็คือตรีโกณมิติ โดยบนสามเหลี่ยมมุมฉาก หากเราทราบขนาดของด้านใดด้านหนึ่งกับองศาใดองศาหนึ่ง สมการไซน์คอสแทนจะช่วยให้เราหาขนาดของด้านอื่นได้ อย่างไรก็ตาม ในคลิปนี้เราจะใช้ปีทาโกรัสเป็นหลัก ดังนั้นคุณยังไม่ต้องรู้จักตรีโกณดีในตอนนี้ก็ได้ อีกพื้นฐานที่สำคัญต่อเรขาคณิตแต่เราจะไม่พูดถึงในคลิปนี้ก็คือเรื่องของพาย ที่เป็นกุญแจของรูปทรงกลม ในคลิปนี้เราจะไปวิเคราะห์การหาพื้นที่ของรูปทรงเหลี่ยม โดยดูจากสามเหลี่ยมไปจนถึงหกเหลี่ยม ก่อนอื่นผมเชื่อว่าทุกท่านรู้จักการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมอยู่แล้ว เพราะเป็นการคูณเลขธรรมดาที่ไม่ต้องจำเป็นสมการก็ได้ เหมือนการมีบล็อกเรียงต่อกันจำนวน a คูณ b แล้วหาจำนวนบล็อกทั้งหมด เมื่อเทียบกัน สามเหลี่ยมมุมฉากก็คือสี่เหลี่ยมที่ถูกตัดทแยงจนเหลือครึ่งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นที่มาที่ไปของสมการสามเหลี่ยมเศษ1/2คูณฐานคูณสูงที่รู้จักกันดี สามเหลี่ยมทุกตัวนั้นสามารถนำมาตัดแบ่งและประกอบเป็นสี่เหลี่ยมได้ สำหรับสามเหลี่ยมมุมฉาก เห็นได้ชัดว่าเราสามารถตัดครึ่งแนวนอนหรือแนวตั้ง และนำมาต่อกันให้ได้ขนาดที่เป็นครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมที่มีขนาดฐานคูณสูง ถามว่าจุดนี้สำคัญอย่างไร นั่นเพราะในการวิเคราะห์รูปทรงเหลี่ยมไม่ว่าจะเป็นกี่เหลี่ยม หลักการก็คือให้มองหาสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมมุมฉากที่สามารถสร้างได้จากรูปทรงนั้น ซึ่งคุณจะได้เห็นการวิเคราะห์ที่ว่าในรูปทรงต่อจากนี้ นี่คือสามเหลี่ยมด้านเท่า และนี่คือสมการพื้นที่ในกรณีที่รู้ขนาดของด้าน เราจะไปลองคิดคำตอบโดยสมมุติว่าเราไม่รู้สมการนี้ สิ่งแรกที่ต้องทำคือการมองหาสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งเราสามารถได้มันจากการผ่าครึ่ง เมื่อผ่าแล้ว เราจะได้สามเหลี่ยมมุมฉาก2อัน เรารู้ขนาดของด้านตรงข้ามมุมฉาก และฐานจะมีขนาดเหลือครึ่งหนึ่ง เราสามารถใช้ทฤษฎีบทปิทาโกรัสในการหาด้านที่เหลือ ซึ่งเราจะได้รูท 3a หาร 2 ขั้นต่อไป เราก็คิดพื้นที่ของสามเหลี่ยมเล็กนี้ จากนั้นก็คูณ 2 เพราะเรามีสามเหลี่ยมเล็กนี้จำนวน 2 อัน หากคิดแบบติดตัวแปร เราจะได้รูท 3a กำลัง2หาร 4 ซึ่งเป็นสมการของสามเหลี่ยมด้านเท่านั่นเอง การคิดอีกแบบที่ง่ายขึ้นก็คือ ให้นำสามเหลี่ยมมุมฉาก2อันมาประกอบเป็นสี่เหลี่ยม แล้วหาพื้นที่โดยคูณด้านทั้งสอง และนี่คือตัวอย่างการหาพื้นที่รูปทรงเหลี่ยมโดยรู้แค่ทฤษฎีบทปิทาโกรัส ในส่วนการคำนวณที่เป็นอักษรสีเทานั้นไม่ต้องสนใจนักก็ได้ครับ ขอแค่รู้ว่าเรามีวิธีการแปลงรูปทรงต่างๆเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอย่างไรก็พอ เพราะหากเคยชินกับปิทาโกรัสและตรีโกณแล้ว เราจะแก้โจทย์ได้ไม่ยากเมื่อพบสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมตัวต่อมามีด้านไม่เท่า สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการจับวางให้ด้านหนึ่งขนานกับพื้นก่อน จากนั้นก็ทำการผ่าลงไปตรงยอด เราจะได้สามเหลี่ยมมุมฉาก2อัน โดยแต่ละอันเรารู้ขนาดของด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉาก ส่วนด้านที่เป็นฐานนี้เดิมทีมีขนาด a แต่มันได้ถูกแบ่งออกโดยสัดส่วนที่เราไม่รู้ค่า จึงสมมุติให้เป็นอัลฟาสำหรับส่วนหนึ่ง และสำหรับส่วนที่เหลือก็จะเป็น1ลบอัลฟา ด้านที่เหลือของสามเหลี่ยม2ตัวนี้จะเท่ากันก็คือ h ตามทฤษฎีบทปิทาโกรัสเราจะได้2สมการนี้ ซึ่งเมื่อทำการแก้สมการเราจะได้ค่าของอัลฟาออกมาก่อน เมื่อได้อัลฟาเราก็จะหาค่าของ h ได้ และนำไปสู่การหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมในที่สุด ต่อกันด้วยรูปทรงสี่เหลี่ยม โดยเริ่มจากข้าวหลามตัดหรือขนมเปียกปูน ซึ่งด้านทั้ง 4 มีขนาดเท่ากัน ในกรณีที่โชคดีหน่อย นอกจากรู้ด้านแล้วเราจะรู้ความสูงด้วย วิธีคิดก็เหมือนเดิม เราจะมองหาสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งเราสามารถได้มันจากการตัดแบ่ง และนำซ้ายขวามาประกบกันดังนี้ หรืออีกวิธีตัดหนึ่งก็จะได้ดังนี้ ซึ่งเราจะรู้ว่าเราเพียงต้องนำฐานและความสูงมาคูณกันเหมือนสี่เหลี่ยมธรรมดา ในกรณีที่ไม่รู้ความสูง แต่รู้เส้นทแยงมุมทั้งสอง เราจะทำการตัดสี่เหลี่ยมนี้ออกมาเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากจำนวน 4 อัน และสามารถนำทั้ง 4 มาประกอบเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาได้ดังนี้ จึงได้พื้นที่เท่ากับ PQ หาร 2 ในกรณีที่ยากขึ้น เรารู้ด้านและมุมใดมุมหนึ่ง ซึ่งหากรู้มุมหนึ่ง จะรู้มุมที่เหลือทั้งหมด ในกรณีนี้เราจำเป็นต้องใช้ไซน์ของตรีโกณเพื่อให้ได้ค่าของ P และ Q สี่เหลี่ยมต่อมาคือด้านขนาน ซึ่งมีสองด้านที่ขนานกัน วิธีคิดนั้นคล้ายกัน กรณีที่เรารู้เส้นทแยงมุม เราจะทำการผ่าตามเส้น ซึ่งจะได้สี่เหลี่ยมดังนี้2อัน แต่ด้วยความที่มันยังไม่เป็นผืนผ้า ดังนั้นเราจะทำการตัดแต่งซ้ำโดยตัดส่วนที่ยื่นออกมาทางซ้าย และนำไปประกบทางขวา เราจึงได้พื้นที่คือ PQ หาร 2 ในกรณีที่รู้ด้านและมุมหนึ่งมุม เราสามารถตัดแบ่งและสร้างสี่เหลี่ยมได้ดังนี้ และสามารถใช้ไซน์ของตรีโกณในการหาความสูง ซึ่งเมื่อได้ความสูง เราก็สามารถหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมต่อมาคือรูปว่าว ซึ่งมีด้านที่ขนาดเท่ากันอยู่ติดกัน2คู่ ในกรณีที่รู้เส้นทแยงมุม เราจะตัดตามเส้นทแยงมุม และนำมาสร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้าดังนี้ ในกรณีไม่รู้เส้นทแยงมุม แต่รู้ด้านและมุม เราจะตัดแบ่งเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก2คู่ เราสามารถใช้ตรีโกณในการหาด้านที่เหลือ ซึ่งจะได้ค่าของ P และ Q สำหรับนำไปหาพื้นที่ สี่เหลี่ยมต่อมาคือคางหมู ซึ่งจะเห็นว่ามันประกอบจากสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือจัตุรัสตรงกลาง และสามเหลี่ยมมุมฉาก2อันด้านข้าง ในกรณีที่รู้ความสูง วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการเฉือนริมออกทั้งสองข้าง และนำขึ้นไปประกบเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ฐานจะถูกตัดออกไปจนเหลือขนาดที่อยู่ตรงกลางระหว่าง A กับ B หรือก็คือ A บวก B หาร 2 ในกรณีที่เราไม่รู้ความสูงแต่รู้ด้านทั้ง4 เราสามารถตัดออกมาเป็นสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมดังนี้ สามเหลี่ยมทางขวาคือสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ซึ่งเราได้รู้มาก่อนหน้านี้ว่าการแก้สมการจะทำให้เราได้ค่าอัลฟาและตามด้วยความสูง เมื่อได้ความสูงเราก็สามารถหาพื้นที่ทั้งหมดได้ สี่เหลี่ยมต่อมาคือสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า ซึ่งการตัดเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากมักจะยึดเส้นทแยงมุมเส้นหนึ่ง นอกจากด้านทั้งสี่เราต้องรู้มุมหนึ่งมุม หากไม่มีมุมฉากเลยเราจะใช้ตรีโกณช่วยในการแก้โจทย์ แต่หากมีมุมฉากมุมหนึ่ง เราสามารถแก้โจทย์ได้โดยอาศัยแค่ทฤษฎีบทปิทาโกรัส สี่เหลี่ยมสุดท้ายเรียกว่าคอนเคฟ ลักษณะโจทย์เป็นไปได้หลากหลาย เราจะดูแค่คร่าวๆว่าเราสามารถตัดแบ่งมันเป็นสามเหลี่ยมได้ดังนี้ รูปทรงต่อมาคือเพนตากอน นี่คือสมการของห้าเหลี่ยมด้านเท่า เราสามารถตัดแบ่งห้าเหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าได้5อัน และสามเหลี่ยมมุมฉากได้10อัน กรณีที่รู้ความสูงจากฐานจนถึงกึ่งกลางของห้าเหลี่ยม เราสามารถคิดพื้นที่ของสามเหลี่ยม1ใน5ได้ และเมื่อคูณ5ก็จะได้พื้นที่ทั้งหมด ในกรณีที่ไม่รู้ความสูง เราจะหามันโดยใช้ข้อมูลด้านหรือ A หากพิจารณาองศา เรารู้ว่าวงกลมมีรัศมีรอบ 360 และห้าเหลี่ยมนั้นประกอบด้วยสามเหลี่ยมมุมฉากจำนวน 10 อัน ดังนั้นองศานี้ก็คือ1ใน10หรือ 36 และโดยอาศัยองศานี้กับ A เราก็จะหาความสูงได้ด้วยตรีโกณ ในบางกรณีนอกจากด้านหรือ A เราจะรู้ขนาดของเส้นตัดนี้ ซึ่งเมื่ออาศัยเส้นนี้ในการตัดสามเหลี่ยมออกมา เราจะได้สามเหลี่ยมสั้น 4 อันและยาว 2 อัน และจะใช้แค่ปีทาโกรัสในการหาพื้นที่ทั้งหมดได้ รูปทรงสุดท้ายคือเฮกซากอน นี่คือสมการของหกเหลี่ยมด้านเท่า เมื่อลากเส้นจากมุมทั้งหมดเข้าสู่ศูนย์กลาง เราจะได้สามเหลี่ยมด้านเท่าจำนวน 6 อัน ตัดครึ่งลงไปอีก เราจะได้สามเหลี่ยมมุมฉากจำนวน 12 อัน จากสามเหลี่ยมมุมฉากนี้ เราสามารถหาความสูงได้ด้วยทฤษฎีบทปีทาโกรัส และเมื่อมีความสูง เราจะหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมเล็กนี้ได้ จากนั้นเมื่อคูณพื้นที่ด้วย 12 เราก็จะได้พื้นที่ของหกเหลี่ยม ก็จบไปสำหรับรูปทรงทั้งหมดในคลิปนะครับ เรขาคณิตยังมีรูปทรงเหลี่ยมแบบอื่นอีกมากมาย อย่างไรก็ตาม การคิดคำนวณนั้นจะยังอยู่บนหลักการเดียวกัน คือการมองหาสามเหลี่ยมมุมฉากและสี่เหลี่ยมจากรูปทรง ผมจึงขอสรุปว่า เรขาคณิตนั้นไม่ได้อาศัยการจำสมการ แต่เป็นการวิเคราะห์จากภาพ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ความรู้เกี่ยวกับรูปทรงที่เป็นพื้นฐานที่สุด ซึ่งก็คือสามเหลี่ยมมุมฉาก ที่มาพร้อมกับทฤษฎีบทปีทาโกรัสและตรีโกณ ขอบคุณครับ